สรุปข่าวรอบวันประจำวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศาลสั่งจำคุกลุงพล ยี่สิบ ปี คดีน้องชมพู่ ศาลจังหวัดมุกดาหารอ่านคำพิพากษาคดีน้องชมพู่ สั่งจำคุกนายชัยพลวิภาหรือลุงพล ยี่สิบ ปี จากฐานกระทำโดยประมาท เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย พรากเด็กอายุยังไม่เกิน สิบห้า ปี ไปจากบิดามารดา โดยปราศจากเหตุอันสมควร โดยมีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ ตรวจพบเส้นผมของผู้ตายในรถยนต์ของจำเลย และยกฟ้องนางสาวสมพรลาโพหรือป้าแตน ภรรยาของนายชัยพล ถือเป็นการปิดฉากคดีปริศนากว่า สาม ปีครึ่ง ศาลรัฐธรรมนูญนัดชี้ชะตาพิธาคดีถือหุ้นไอทีวี ยี่สิบสี่ มกราคมนี้ ศาลรัฐธรรมนูญนัดฟังคำวินิจฉัยในคดีที่คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยสมาชิกภาพของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เป็นผู้ถือหุ้นในบริษัท ไอทีวี จำกัดมหาชน อยู่ในวันที่สมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อ เป็นเหตุให้สมาชิกภาพสิ้นสุดลงหรือไม่ ในวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสี่ นาฬิกา หลังไต่สวนพยานเสร็จสิ้นทั้งสามปาก โดยนายพิธาพอใจกับกระบวนการและได้ไต่สวนตามข้อเท็จจริงที่ตั้งใจไว้ทุกประการ หมออ๋องรอดปมโฆษณาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ศาลรัฐธรรมนูญมีมติเอกฉันท์สั่งไม่รับคำร้องคดีที่นายปฏิพัฒน์สันติพาดา สสพิษณุโลก รองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่ง เป็นบุคคลที่มีชื่อเสียง กระทำการฝ่าฝืนพระราชบัญญัติควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ในการเผยแพร่ภาพคราฟต์เบียร์ประจำจังหวัดพิษณุโลกลงในโซเชียลมีเดีย โดยพิจารณาแล้วเห็นว่าไม่ปรากฏว่าผู้ร้องถูกละเมิดสิทธิและเสรีภาพ และได้รับความเดือดร้อน หรือเสียหายจากการถูกละเมิดสิทธิหรือเสรีภาพโดยตรงจากการกระทำของผู้ถูกร้องอย่างไร ดังนั้นผู้ร้องไม่อาจยื่นคำร้องดังกล่าวตามรัฐธรรมนูญ